สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ รีวิวกลางฝนเลยเพื่อทุกคนนะ วันนี้จะมารีวิวรถเบนซ์คันหนึ่งนะครับ เป็น Mercedes-Benz E-Class นะ ตัวนี้เป็น E210 นะครับ เป็นรถที่ผมยังไม่เคยรีวิวเลย เกริ่นคร่าวๆอย่างนี้ E-Class ตัวนี้นะครับ จริงๆ E-Class เนี่ยเป็น Exclusive Car ของ Mercedes-Benz ที่ขายดีมากๆอยู่แล้ว ซึ่งตัว W210 เนี่ยจะมีเว้นที่ขายกันอยู่ตั้งแต่ปี 1995 ถึงปี 2002 นะครับ ซึ่งจะมี 2 ตัว ตัวนี้เป็นตัว Minor เขาเรียกว่า New Eye นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวรายละเอียดให้ดูกันอีกทีหนึ่งสเปคตัวนี้นะครับ เป็น E-Class นะครับ E240 W210 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2000 เครื่องเป็น 6 สูบ เป็นเครื่อง V6 เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด ความเดิมทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าสเปคภายนอกเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดูรีวิวภายนอกครับของ W E Class E240 นะครับ W210 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Facelift แล้วนะครับเรียกว่า New Eye นะครับ อย่างแรกเนี่ยที่ New Eye สังเกตง่ายคือดูกระจังนะครับ ตัวนี้กระจังจะหน้า V น่าจะ V ลงมานะครับ ปกติถ้าตัวก่อนหน้านี้จะหน้าตรงนะครับ ตัวนี้รหัสเครื่องเป็น M112 นะครับ ให้แรงม้าประมาณ 170 แรงม้ากับเกียร์ 5 สปีดนะครับ นี้ก็จะเป็นไฟนะครับ สภาพไฟก็สภาพโดยรวมสีเดิมทุกอย่างเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Elegant นะครับ ตัวนี้มีล้อ OC นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ มาดูภาพรวม ตัวนี้จะเป็นกาบชุดแต่งเขามานะครับ ผมก็เกิดไม่ทันเนาะ จริงๆ มันจะมีชื่อเรียกของเขานะครับ ใครทันช่วยบอกผมทีนะ โอเค มาดูข้างหลังนะครับ 40 ตัวนี้จะเป็นเครื่องใหญ่นะครับ เป็นเครื่อง V6 นะครับ เป็น E-Class ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เอาเครื่อง V6 มาใช้ในตัวนี้นะครับ ผมอยากให้ดูความเดิมของคันนี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็น E240 นะครับ ตัวนี้เกียร์ 5 สปีด นี่เปิดประตูจากข้างหลังนะครับ ดูความเดิมนะครับ อันนี้อาจจะทำเครื่องเสียงมาแต่อยากให้ดูสีทุกอย่างเดิมๆนะครับ ล้อเดิมๆเลย ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เรามารีวิว Mercedes-Benz E-Class นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น E-Class W210 นะครับ อย่างที่ผมรีวิวภายนอกนะครับ เรามาสตาร์ทรถกันก่อน ก่อนอื่นนะครับ รถคันนี้สภาพเดิมๆนะครับ ราคาเพียงแค่ 285,000 บาทนะครับ บอกราคาก่อน เพราะบางคนบอกว่าผมลืม เพราะบางทีผมก็ลืมจริงๆนะครับ โอเค มาดูกุญแจนะครับ กุญแจเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จิ้มเข้าไปนะครับ ได้ยินเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงเครื่องนิ่งดีนะฮะ อย่างแรกนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัว New i ตัวนี้ ตัว จอจะเปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยนะครับ ก็ อันนี้เป็นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็น multifunction เราได้รีวิวสเปคภายนอกภายในของ Mercedes-Benz E-Class นะครับ รีบรีวิวก่อนฝนตกแล้ว ตอนนี้นะครับ รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถ E-Class เดิมๆนะครับ Mercedes-Benz E240 ตัว Elegant ปี 2000 คันนี้เป็นเครื่อง V6 2,400 cc กับเกียร์ 5 สปีดนะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ใช้เกียร์ 5 สปีด รู้สึกก่อน New i จะเป็นเกียร์อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องนี้เป็นตัวเครื่องใหญ่นะ ตัวนี้เป็น multifunction มี Cruise Control นะครับ แอร์แยกซ้ายขวานะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ สภาพเดิมถ้าอยากได้เดิมคันนี้เลย ใครสนใจคอมเมนต์มาใต้คลิปหรือแอดไลน์มาที่ @clickacar เติม S นะครับ หรือเบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นตรงนี้แล้วกันเนาะ 099 096 6661 061 745 6222 นะครับ หรือถ้าสนใจยังไงก็แอดไลน์ตามนี้สะดวกที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง No Name และคาบานาน่าด้วยนะครับ สวัสดีครับ